สวัสดีครับ อยู่กับ Niansk เนาะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นด่าน DM แปด นะครับ ซึ่งเราใช้โอเปอเรเตอร์แค่ สาม ตัวนะ ก็จะมี Spectre นะครับ น้องแกะแล้วก็เบสนะครับ เราจะไม่ใช้พวก tank heal นะ เราเห็นคนใน YouTube ทำเยอะนะ อันนี้เรามาเล่นแบบใหม่มั่งเนาะ อย่างแรกนะครับ เราจะวางเป็นเบสก่อนนะ อันนี้ต้องรีบวางนะฮะ เดี๋ยวหลุด ถ้าเกิดเบสคุณไม่มี potential ที่เยอะนะครับ ต่อไปเราจะวางเป็น Spectre นะ วางตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทำ Spectre เนี่ย ไว้ซ้ายบนนะครับ ไม่ฆ่าทิ้งเนี่ย เบสเราจะตายนะ Spectre เราเนี่ยต้อง Elite สองเวลห้าสิบนะครับ ถึงจะยืนไหวนะ กด skill Spectre เลยนะครับ เดี๋ยวน้องตายก่อน ตรงนี้วางเป็นแกะนะฮะ น้องแกะเนี่ยน่าจะเวลประมาณสัก Elite สองเวลห้าสิบนะ น่าจะตีสามครั้งตายนะ น้องแกะเนี่ยเดี๋ยวเราใช้ skill เลยนะฮะ ตรงนี้เราต้องเคลียร์ตัวที่แบบที่มันใช้ตีเป็นอาร์ตเวทอะตีมือเนี่ยตัวเนี้ยนั่นแหละฮะ มันตัวค่อนข้างที่จะเก่งนะ ถ้าเกิดเราไม่รีบเคลียร์ทิ้งเนี่ย ช่วงท้ายๆเราจะสู้ไม่ไหวนะครับ เบสเราจะตายก่อนเนาะ ถึงแม้จะมี passive นะครับ น้องแก่เนี่ยเราไม่ต้องขายทิ้งนะ ตอนเปิด skill เสร็จเนี่ยเราให้น้องแก่เนี่ยเคลียร์พวกมอนเล็กๆไปนะ อันนี้ขอเลี้ยงคูณสองนะครับ เดี๋ยวเราลองวาง Spectre นะ เดี๋ยว Spectre มาวางตรงตำแหน่งนี้นะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องกลัวแล้ว เพราะว่าเบสเราเนี่ย passive ยังไม่ได้ใช้เนาะ Spectre ตรงนี้อย่าเพิ่งรีบกด ulti นะฮะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวให้พี่บิ๊กเบิ้มมาก่อนนะ อันนี้เราขายน้องแก่ทิ้งนะครับ ตรงนี้เนี่ย Spectre นะครับ รับ damage ได้ โดน damage ได้สองครั้งนะ ซึ่งสองครั้งในที่นี้เนี่ยต้อง Elite สองเวลห้าสิบนะครับ แล้วก็กด skill เลย ถ้าเกิดไม่ Elite สองเวลห้าสิบผมไม่แน่ใจว่าเวลสี่สิบไหวหรือเปล่านะ แต่ต้องสำหรับผมอะเวลห้าสิบก็พอแล้วนะ เพราะพอรอดแล้วอะ เพราะว่าสเปกเตอร์ผมก็ Elite สองเวลห้าสิบ ตรงนี้นะฮะจะเห็นว่าสเปกเตอร์เนี่ย เอช พี เด้งเนาะก็เกิดจาก passive ของน้องนะครับ ที่ตอนขึ้น Elite สองเนี่ยจะเพิ่ม เอช พี ให้กับตัวเองตามวินาทีนะ ถ้าเกิด base คุณไม่แรงพอก็ ไม่เป็นไรละตรงนี้โอเคผ่านแล้วนะฮะ ส่วนเนื้อเรื่องของโซล่านะครับ ก็ ยังไม่ได้ทำเลย อันนี้ผมขอโทษด้วยจริงๆนะฮะ ติดติดเล่นไปหน่อย ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็แค่นี้แหละ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย